โอ
จอมยุทธ
้
ก็ดีนะ เอาทุเรียนมาให้คุณแม
กินเลย <laughs> ยอดเลย
สุกหวาน่เจี๊ยบ นี่
หวานมันเลย อยากให้คุณแม่
ทอง
เรื่องเนาะพอดีกับอันนี้เนาะพอดีบ่อันใหญ่
กิน
เหลืองทอง
บ่น้อย
เออพอดีกิน
งามเนี่ย
คัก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 
คู่มันพอดีนะมันหลายคู่
ถ้ากินวันพฤหัสเนี่ยสิบ่ยังบ่นิ่มป่านนี้ แต่ว่าก็ดีอยู่บ่ได้เสียหายดอกมันก็ได้
แม่ มันพอดีผม
เออ
แซ่บอยู่หวานมันชิมแม่ชิมเลย
อันนั้นเองติ
แม่คือมันต้องเริ่มกินแล้วไง
ชิมเลย
เอ้
ชิมเลย
สิป้าไปหลายมือในตู้ก็บ่ได้มันสิออก
ยกินเต็ม มันเออนี่ล่ะ
ผมอะไรประมาณนี้
มันจะขม
เอ
อันนี้กำลังเปื่อยยุ่ยละลายในปากดี
้ยเนาะ นะ
หอมหวาน
กินกับข้าวก็อร่อยเลยนี่หวานดีหวานืมันด้วยหวาน
อ ม
หวานมัน
มันนะอร่อย
เนี่ยต้องรีบ
ไม่เสี
บ่ได้อัน
ยแรงไม่เสียหาย
บ่ได้ผ่าบ่ได้อันนั้นเลยเนาะ
เสียหลาย
มันเตะเองมาเลย
แงะออกเลย
ไอ้ย่า
ตู้เข้าเลย
ซื้อง่ายแท้
ไป มากินทุเรียนมา
มาแม่หามพี่
ตั้งมากินทุเรียนมา
สวัสดีค่ะคุณธงสวัสดี
คนนี้อยู่เต่างอยนะครับ
สวัสดี
เขาเอารถกระบะมาส่ง
อันนี้ นาเดีย
ให้ค่าน้ำมันเขามา
นี่นาเดีย นาเดีย สวัสดีค่ะนาเดีย
ผมไปนอนอยู่เต่างอยอยู่คืนนึงผมไม่มีที่นอน
อันนี้ปุ้มปุ้ย
นะครับแล้วก็ให้เขา
ปุยปุย
อันนี้โนอาค่ะ
มาส่งที่บ้านป้าสอนนะครับคือที่มา
อันนี้อะไรนะ
พี่โนค่ะ
ที่ไป
พี่โนอา
นะครับ
พี่น้องอา
ก็ได้มาเจอพี่หนูนาที่กก้อกนะครับทุกท่าน
โอ
ใส่ชุดหล่อ
นะครับ ก็ดีใจนะครับ วันนี้แมกกาบี้ได้มาเยี่ยมเยียน
เขาใส่แต่เมื่อวานเขาไม่ยอมไม่ถอดเลย
เหรอเขาชอบเขาจะไม่ถอดอ๋อ
นะครับ แล้วก็ ทำให้คิดถึงความหลังเก่าๆที่แบบเคยทำงานร่วมกัน
เฮ้ยเขารู้สึกเขาหล่อเขาล้านลาทั้งวัน
เช้ามานี่เจอนี่ละ เจอกันครับ แต่ว่าจริงๆมันมีหลายช่อง
ค่ะ
มันมีหลายช่อง
โหโหโอ้โห
โอ้ยอาบุญอาบุญอาบุญ
มีแต่จ้ำม่ำทั้งนั้นเลย
ใจเย็น ใจเย็นลูก
โอ้จำชื่อได้เนาะหลายๆตัวนี่ดูสิ
นี่นำโชคค่ะ
ปุ้มปุ้ยปุ้มปุ้ย
อันนี้นำโชค น้ำคุณ จูเนียร์ค่ะ
นำโชคนำคุณ
ใช่อันนี้แม่นีน่า นีน่า
นี่น่า
ใช่ค่ะ อันนี้ต้นรัก
ต้นรัก
อันนี้น้ำพร
น้ำพรแล้ว
นี่น้ำบุญค่ะ แล้วก็โชคดี
นาบุญโชคดี อันนี้อะไรนะ
พรค่ะ
น้ำพร โอ้
เฮ้ยแปดมาก
ทั้งหมดมีกี่ตัวนะ
ทั้งหมดมี9 ตัวค่ะเพื่อน
เออ คนนี้ชื่ออะไรนะแม่เวียงลืมชื่อเขา
โนอา
โออา
พ่อโนพ่อโนอา
โนอาเออ
เฮ้ยนี่
พ่อโนอา
เฮ้ยเขายิ้ม
เป็นหนุ่มใช่ไหมนี่ อายุเท่าไหร่แล้วนี่
เดือนปีนี้อะค่ะประมาณ หนูจำไม่ได้
ปีกว่าแล้วใช่ไหม
3 อุ้ย เยอะอยู่นะคะ
เหรออ๋ออ๋ออ๋อหลายปีแล้วใช่ไหมคะ
น้องหมาจะเจอก่อน ถ้าเป็นงูก็จะเป็นนาเดีย
นาเดีย
ให้น้องๆเดินตามน้องๆจะช่วยได้
นาเดีย
เนี่ย ที่มีลูกเนี่ยโคตรโชคดีเลย ลูกช่วยได้
อ
เคยครั้งหนึ่งงูเห่าแต้ม
ืม
นาเดีย
เขาเห็นก่อนเออเขาจัดการก่อน
ช่วยสกัด ใช่ค่ะเขาช่วยสกัด
นาเดีย นาเดียช่วยแม่ใช่ไหมลูก
งูนี่ก็คือเข้ามายังไม่ทันถึงบ้านเลย
นาเดีย
เรามาช่วย
งูเข้าบ้านนาเดียจัดการก่อนเลยเก่งมากลูก
เขาจะช่วยสกัด